ยกมือสาธุทั้งถนน หลวงปู่บุญชื่นสะพายย่าม เดินธุดงค์จากอีสาน มุ่งภาคกลางเข้าสู่ตะวันออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ข้างถนนสายสกลนครกาฬสินธุ์ บริเวณบ้านลาดกระเชอ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พบพระภิกษุสงฆ์สูงอายุ สะพายย่ามและบาตร กำลังเดินออกจากจังหวัดสกลนคร มุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์ จึงเข้าไปสอบถามทราบว่าเป็นพระกำลังเดินธุดงค์ ทราบชื่อหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี อยู่ที่บ้านทุ่งนาเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ออกเดินธุดงค์ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีญาติโยมร่วมไปส่งจำนวนมาก และเมื่อธุดงค์ผ่านในตอนเช้า จะมีชาวพุทธนุ่งขาวห่มขาวนำอาหารมาใส่บาตร ค่ำไหนก็จะพักจำวัดที่เมรุหรือในวัด โดยมีญาติโยมที่ทราบข่าวมาคอยฟังธรรม จากการสอบถามหลวงตาบุญชื่น ทราบว่าได้บรรพชาฉลอง แปดสิบ พรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้ว ซึ่งในรถพระธรรมจึงไม่ลาสิกขา เคยมาจำพรรษาอยู่บ้านนาผาง ตำบลกกปาชิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครได้สี่พรรษา และอุปสมบทได้เจ็ดพรรษาแล้ว ในพรรษาที่ผ่านมาจำพรรษาที่ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้า หลวงตาบุญชื่น กล่าวว่าก่อนออกธุดงค์ในปีนี้ ความตั้งใจในวัดปฏิบัติที่เคยปฏิบัติมาทุกปี หลังออกพรรษาปีนี้ ตรงกับวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเริ่มออกธุดงค์จากที่พักสงฆ์ถิ่นฐานบ้านเกิด หลังฉันเช้าเสร็จอนุญาตให้ญาติโยมเดินตามส่ง จนถึงเขตอำเภอกุสุมาน โดยทุกคนที่เดินมาส่งจะต้องเดินด้วยสมาธิมุ่งหน้าไปตามเส้นทางหลวง ผ่านอำเภอกุสุมาน ผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติสกลนคร ผ่านอำเภอเมืองสกลนคร ขึ้นเทือกเขาภูพาน เพื่อไปจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก อำเภอพนมสารคาม อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอเกาะจันทร์ อำเภอแกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอคลองหาด อำเภออรัญญประเทศ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอกาบเชิง อำเภอขุนหาญ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอน้ำยืน อำเภอนาดหลวย อำเภอบุญทลิก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เลาะตามลำน้ำโขงผ่านอำเภอธาตุพนม อำเภอศรีสงคราม นครพนม และกลับสู่ถิ่นฐานมาตุภูมิที่บ้านเสาเล้า อำเภอโพนสวรรค์ จากการสนทนาธรรมกับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฑโฒ ทำให้ทราบว่าหลวงตาเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีพระปฏิปทาสูง ใจคอเด็ดเดี่ยว เดินธุดงค์เท้าเปล่าเพียงรูปเดียว ไม่มีกลดมีเพียงบาตรและย่าม ซึ่งภายในมีของใช้ที่จำเป็น เมื่อฉันเช้าเสร็จก็จะนำน้ำปานะซึ่งญาติโยมเอามาถวายติดตัวไปแต่พอฉันเท่านั้น หลวงตาไม่ยึดติดของนอกกาย หลวงตาไม่มีปัจจัยติดตัว เพราะไม่ต้องใช้ ได้เงินมามากก็ไม่รู้จะเอาไปทำไม การมีเงินไม่ใช่เรื่องดี เพราะมีมากก็เป็นทุกข์ ยกตัวอย่างจะซื้อรถก็ขับรถไม่เป็น ทุกข์ใจจะต้องส่งงวด กลัวเขามายึด เมื่อซื้อมาแล้ว โคลนติดไม่มีคนล้างก็เป็นทุกข์อะไรแบบนั้น ส่วนการเดินธุดงค์นั้นต้องมีความอดทนและความตั้งใจ โดยกำหนดต้องเดินให้ได้วันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พุทธศาสนิกชนที่มีภูมิลำเนาที่หลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์ผ่าน ก็มารอใส่บาตรเพื่อเป็นบุญกุศล และขอให้ส่วนราชการ ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง ในพื้นที่ที่จะธุดงค์ผ่านตามเส้นทางที่กำหนดจัดเจ้าหน้าที่มาดูแลหลวงตา เพราะหลวงตาบุญชื่นอายุมากแล้ว เกรงว่าจะเกิดอันตรายระหว่างทาง ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิว ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ